พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ นอกจาก พรรคประชาธิปัตย์ ผู้หลักผู้ใหญ่จำนวนมาก จะมาให้คำมั่นสัญญา มาเป็นสักขีพยาน มาการันตีว่าเบอร์สิบหก ท่านสุขุมพันธุ์บริพัตรของเราเนี่ย เป็นผู้ว่าคนเก่งคนดี ที่จะอาสารับใช้ พี่น้องชาวเขตดอนเมืองและกรุงเทพมหานครต่อไปอีกสี่ปีแล้ว ยังมีพี่น้อง ชาวอีสาน อีกหลายคน มีพี่น้อง ชาวเหนือ มีพี่น้องชาวใต้ มีพี่น้องหลายจังหวัด มานั่งอยู่นี่ พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ดอนเมือง ลำลูกกาปทุมธานีบ่ต่างกัน บ่ทันมีบ้านเพิ่งสิมีบ้านจัดสรรขึ้นมา เมื่อบ่นานนี้เอง เพราะฉะนั้นผมเข้าใจดีว่าบ้านจัดสรรก็คือพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัด มาซื้ออยู่นี้มาปังตั้งหลักปักฐานอยู่ พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ ผมอยู่ใกล้ๆกับท่าน ผมอยู่บ้านเมืองเอกติดกับท่านที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งอยู่ในเขตดอนเมือง ปีห้าสี่ คุณอี้แทนคุณ คุณกนกนุชได้กล่าวไปแล้วว่า ณบริเวณตรงนี้ ที่ท่านนั่งอยู่เนี่ย มันถูกน้ำท่วม ถูกน้ำท่วมหมด ถ้าหากว่าท่านหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์และท่านสุขุมพันธุ์ไม่ขยันทั้งทั้งที่ท่านอภิสิทธิ์เนี่ย ไม่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบบริหารจัดการน้ำแต่อย่างใด แต่ท่านอภิสิทธิ์นั้นท่านมาบ่อยมาก มาดูแล มาป้องกัน มาบอกรัฐบาล ที่สนามบินดอนเมืองนี่แหละ ท่านมาดูแล้วท่านบอกว่าน้ำเยอะยังไงก็ท่วมแน่ๆ ถ้าหากว่าท่านอภิสิทธิ์ไม่มา ดอนเมืองท่วมหนักกว่านี้อีกพี่น้องที่เคารพ แต่พี่น้องชาวปทุมธานีแบกรับความทุกข์นั้นเอาไว้ ไม่เป็นไร สุดท้าย พี่น้องประชาชนก็ให้ความเป็นธรรม กับคนที่ทำงาน ผมอยู่ตรงนี้ในขณะที่น้ำท่วมนั้นประสานงานกับคุณอี้แทนคุณ ประสานงานกับคุณกนกนุช ขับเรือวิ่งไปวิ่งมาถนนสงประภาแห่งนี้แหละครับพี่น้องที่เคารพ เพราะได้ข้าวได้น้ำจากพรรคประชาธิปัตย์ ได้ยูกได้ยาจากท่านสุขุมพันธุ์ผู้ว่ากทม มาบริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งทั้งที่พวกเราทั้งสามคนนั้นไม่มีหน้าที่ แต่อย่างใด คุณกนกนุชก็ยังไม่ได้เป็นสก คุณอี้แทนคุณก็สอบตก ถ้าวันนี้เลือกตั้งใหม่นั้น คุณอี้แทนคุณนั้นได้เป็นสส อย่างแน่นอนผมเชื่อ เพราะพรรคประชาธิปัตย์นั้น เขาเลือกคนดี เขาเลือกคนเก่งมาทำงาน คนดีมากมายแต่ท่านสุขุมพันธุ์เป็นคนดีที่สุดคนหนึ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ไว้วางใจให้ทำงานต่ออีกสี่ปีเบอร์สิบหกเลือกไหมครับพี่น้อง พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ผมกราบเรียนท่านนะครับว่า พี่น้องกำลังจะกอบกู้เกียรติยศและศักดิ์ศรีของพ่อแม่พี่น้องชาวดอนเมืองกลับคืนมา ไปไหนผมก็ได้ยิน แต่คำว่า เขตดอนเมืองนั้นมีผู้แทนนักเลง เขตดอนเมืองนั้นมีผู้แทนราษฎร เป็นคนเกเรเป็นนักเลงผมก็รู้สึกว่าอับอายขายหน้า มากครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยพี่น้องกำลังที่จะให้ คะแนนกับพรรคประชาธิปัตย์จนกระทั่งผมได้รับเลือกตั้งซ่อม ในคราวเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมา ก็เพราะว่าได้รับแรงใจแรงเชียร์ได้รับคะแนนจากพี่น้องคนใต้ ได้รับคะแนนจากพ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน ได้รับคะแนนจากพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือ ได้รับคะแนนจากพ่อแม่พี่น้อง จาก จังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นคนในพื้นที่จนกระทั่ง ได้เป็นผู้แทนราษฎร พ่อแม่พี่น้องชาวดอนเมืองก็เช่นเดียวกัน มีการเลือกตั้งซ่อมสกคุณกนกนุชได้ขึ้นมาเป็นสก เนื่องจากว่าพ่อแม่พี่น้อง จะไม่อายจะไม่อดทนอีกต่อไปแล้วขายหน้ามานาน พี่น้องที่เคารพครับ วันที่สามมีนา พี่น้องเข้าคูหา กาเบอร์อะไรพี่น้อง กาเบอร์สิบหกเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ กับพี่น้องครับขั้นสีอ๋อออมจำอย่าสีใส่น้ำไหล มันสีใสเจงเล้งบ่เป็นตาจำเป็นยังวะ สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้ ยาสิเพ่แตกห้างคือน้ำถือข้าวเหนียว สามัคคีกันไว้คือฝนแสนหา ตกลงมาจากฟากฟ้าไหลลงห่มห่วมหนอง พี่น้องครับ สามมีนา พี่น้องเขาคู่หากาเบอร์ใดครับ สามมีนาเข้าคู่หากาเบอร์สิบหก สามมีนาเข้าคู่หากาเบอร์สิบหกขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้ว